สวัสดีค่ะเบิ่งเด้อพี่น้องมื้อนี้ฝนตกแฮงแฮง ที่แรกตกปอแปะปอแปะมานึกว่าสิบ่แฮงฝนตกแฮงอยู่ พุ่น เบิ่งพี่น้องฝนตกแฮงแฮง ฝนตกแฮงคักคือหยังให้พี่น้องเฮาเบิ่งฝนนำ ฝนตกบึมบั่มบึมบั่มเลย ฝนตก บ่ได้อั่นรดน้ำต้นไม้ดอกฝนตกแฮงมื้อนี้ เบิ่งท้องฟ้า ฝนตกแฮงพี่น้องเบิ่งนะ ฝนตกบึมบั่มบึมบั่มลงมาเบิ่งนะ ฟังเสียงฝนซอยกันเด้อพี่น้อง ฝนตกฝนตก ฝนตกพี่น้องเบิ่งนะ อันนี้มักนาวควบแน่นป้าเดือน ฟังเสียงฝนเด้อพี่น้อง เบิ่งต้นไม้ต้นไหลป้าเดือนพุ่นน่ะฝนตกใส่ น้ำขังเลยพุ่น ทางไฟอันพู้นนั่นนั่นอันนั้นห้องอาหารเขาเจ้าเนาะเนาะเขาเจ้าเปิดไฟอยู่ ฝนตก เพราะว่ามื้อเว็นนี่ร้อนร้อนนึกว่าฝนสิบ่ตกฝนตกอยู่พี่น้อง โชคดีฝนยังค่อยตกต้นไม้ต้นไหลขนาดเราหดอยู่คุมื้อยังเหี่ยวอยู่ บ่คือฝนเด้น้ำฝนจั่งค่อยดี ฝนตกลงมา อยู่ชุ่มกินเย็นพี่น้องเอ้ยเบิ่งนะ เอา บ่ได้แต่เว้าซาลงแล้วฝนบัดนี้พี่น้องเอ้ย ซาลงแล้ว โอ้แรงกว่าเก่าพี่น้องบัดนี้แรงกว่าเก่าเม็ดใหญ่กว่าเก่าเลยบัดนี้ ว่ามันสิซาลงโอ้ฝนตกแรงกว่าเก่าเลย ฝนตกพี่น้อง ฟังเสียงฝนเด้อพี่น้องเอ้ยฟังเสียงฝนนำกัน ฝนตกกรุงเทพพระรามหก Bangkok Thailand เอาเท่านี้ก่อนเด้อพี่น้องป้าเดือนย้านฟ้า ป้าเดือนก็สิจบคลิปไว้ส่ำนี้ก่อนหวัดดีค่ะ